สวัสดีครับผมชิบะกิระวันนี้อยู่ใน Salmon SMP Season 2 นะครับ ก็ นั่นแหละนะ ก็กลับมาเล่น คืออะไรวะ ฟูดบาเร็วฮะ พี่ ใจเย็นพี่
เฮ้ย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 ชิบะชิบะฮัลโหลฮัลโหลมีเรื่องจะ
พี่ อันนี้บ้านใครเหรอครับเนี่ย
นั่นน่ะไอ้หินกับใบไม้อะอยากได้ไอ้ชาอะไรก็ไปเรื่อยๆหาตามกล่องแถวนั้นดู มันมี mending หรอกมัน mending โดนเก็บไปหมดละ นะครับ
โอเคครับ แล้ว ไหนครับ บ้านใครอีกครับ ตรงนั้นบ้านใครเหรอครับนั่นน่ะ
พี่มาตรงพันที่จำดิ
ฟังปากของผมไว้นะครับ ซีซั่น2ผมจะตายไม่เป็น ฟังปากผมไว้
เดี๋ยวละตาย
โหอย่าทำอะไรกันเลย
เอาเลย
พอดีเราต้องการคอนเทนต์ เราจะไม่ตายที่นี่
เราเพิ่งมา
ถ้าจะปล่อยผมว่าปล่อยก็เล่มหนึ่งน่าจะดี mending จะได้มีตังค์
อืม มีเงินอยู่เท่าไหร่นะตอนนี้
เรื่องอะไร
ไม่ของผม
เงินส่วนตัวหรือกองกลาง
ก็ส่วนตัวมี9,000
กองกลาง
เออเดี๋ยว9,000
ไม่มีเงินเยอะกว่ากองกลางกันอีกตอนเนี้ย
เออ นี่ไงแอปเปิลทอง18ลูกมั้งเป็นชาร์จอ่ะ
เฮ้ยพี่ขายหนังสือเล่มเดียวพี่ได้เลย6,000
พี่ครับ ตี enchant ให้หน่อยครับ
ขาย mending ให้อากิไป6,000
ว้าว ไม่มีแล้วครับ
เอามาไปเก็บของโน้นดีกว่า
สวย โอ้โห
อ่ะครับ
ไม่มี Unbreaking อะ
ไม่เป็นไรครับ เอามาก่อนครับ
แต่ฟอร์จูนสั่งมันจะเป็น Unbreaking
เอามาเลยครับ อ่ะอันนี้ขอแบบ
พี่เอาของพี่ไปก็ได้
ชับ ฮะ ขอบพระคุณนะครับ
พี่ไปได้
เอา sharpness อะไรก็ได้ครับ sharpness หรือ smite ก็ได้ครับ
นี่พูดแปลกๆว่ะไอ้เหี้ยขอบคุณครับ
ตีบวกเลยไหมไปหรือหาหนังสือข้างล่างมาให้พี่แล้วกันมา
อะไร ใช่ลักกี้เอ้ยลักกี้เดี๋ยวชิบะพูดแปลกจังวะ
อะไรใครแปลก
ยังไม่ชินวะขนลุก
ในหนังสืออะ
ไม่ไอ้ตรงที่ตกปลาข้างล่างอ่ะ
เอามาแล้วครับ พี่ก้องครับ พี่ก้องครับ พี่ตี2อันนี้ให้หน่อย เดี๋ยวนะ พี่ตีอันนี้
เนี่ยเจอแครอทละ
กับอันนี้ก่อน มันมี unbreaking ไหมครับที่ผมโยนไปให้อะ
ไม่มี
โอเค แล้วก็ unbreaking แล้วก็ efficiency
พี่ป๊อปอยู่ปะโอ้พี่ป๊อปไปอีกแล้ว
ไม่รู้เวลจะพอปะนะมันชาร์จเยอะพี่เวลก็30ตอนนี้
ไปไหนวะ
โอเคครับ
พี่ป๊อปไปไหนอะ
อัดสมัยพี่จะอัดสมัยให้ก่อนแล้วกันนะบอกเลยหลังจากวันนี้เราจะไม่ขาดแคลนอาหารเลยเชื่อพี่
ทำอะไรอีกวะ
อีกวันหนึ่งต่อจากไอ้เบอร์รี่
แกะอยู่ข้างหลังๆอะ
เดี๋ยว
แถวๆตรงวัว
ไปลงเหมืองก่อนนะครับลาก่อน
ลองเดินไปดู อย่าตายแล้วกันเอาเตียงไปด้วยปะ
คือตอนเนี้ยพี่ทำอาหารของวันพรุ่งนี้ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ของวันที่ 23แล้ว
อะไรแกะเหรอ เอาพวกนี้เบอร์รี่ปะ
เออเนี่ย ใช่พรุ่งนี้เป็นเบอร์รี่เราต่อไปเป็นแกะแล้วก็จะเป็น beetroot soup ซึ่งพี่ทางที่เตรียมบีทรูทไปแล้วโบเบอร์รี่ที่ก็เตรียมไว้แล้วแปลกอะดูตอนเห็นภาพแล้วมันส่งเห็นภาพแบบอยู่
โอ้โห
แม่งบล็อกเพชร ไอเพชรแบบยังไม่ขุดแม่งมีอยู่ประมาณ10 stack
ปกติโอเคนั่น เออไอต้องใช้อะไรวะ ปลูกข้าวปลูกข้าวปลูกข้าวน้ำพี่มีถังน้ำปะ
ไม่มี
ชิบหายพอดี
ลากใหม่ได้
ลากใหม่ได้
เนี่ยพี่มาโดนมันที่จำดิ
ฟังปากของผมไว้นะครับ ซีซั่น2ผมจะตายไม่เป็น ฟังปากผมไว้ เออ
เดี๋ยวนะตา
คนเราแม่งก็ถูกว่างกันจังเลยเว้ย
เออลากใหม่ได้ก็บอกว่าพี่เป็นคนไปลากมากับพี่ปอม
ว้าว
นั่งลากมาด้วยกันอยู่สองคน
เออเกิดมาก็ตายเลยเว้ย
creeper ลงเต็มหน้าเลย
เนี่ย
ได้ครับได้ครับ ไม่ต้องมาแล้วครับ ขอบคุณนะ แต่ได้ของแล้วว่ะ อาริกาโตโกไซมัส thank you very much ฮัลโหลเซน
เหมือนเดิมเลยนี่หว่า
ผมปกป้องตัวเองได้เองไม่ต้องมาหรอก
ฮะว่า ไปแล้วแหละ
<laughs> เอ้า เอ้า
ทำไม
ไม่ เอ้า cobblestone หาย นะ หลังจากที่ผมลงมากู้ของแล้วนะครับ
ไปแถวบ้านคุณมืด
ผมก็ได้ลงเหมืองอย่างยาวนานแสนวิเศษที่กว่าจะขึ้นไปได้ ผมผ่านพ้นอุปสรรคอีกมากมาย ต่างๆ นานายังไงก็มันยาวมากก็ไปดูแล้วกัน โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย มีกรง spawn ไหม
เยอะแยะบาน
มีกรงอะไรบ้าง
ดวงไม่ดีเองป้าดวงไม่ดีเองป้า อ้างจัดอ้างจัด
เรียกว่าไงวะ เงินอะ
เออ ตีด้วยแหม่ใจเขียดอะ มาน่าจะมีงานให้ทำเยอะเลย จะกลายเป็นแรงงานทาส1 EA
และผมก็มาถึง Deep Dark คิดเหรอว่าผมกลัว มาเถอะ อยากเจอ Warden อยากโดนตบอะไรเงี้ย มหาเทพอย่างผมมันตายแค่ครั้งเดียวไม่เคยตายอีกสักครั้งเลย มาเลยมาเลย ผมไม่กลัวหรอกนะครับ แค่ Sculk Sensor น่ะ เอาเป็นว่าเราขึ้นมาสร้างบ้านกันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูเลย